วันอาทิตย์ ที่ 4 พฤษภาคม 2568 ตรงกับวันพระ ขึ้น 8 ค่ำเดือน 6 วันฉัตรมงคล หมุนพัดลม กังหัน มงคล ปัดเป่าสิ่งไม่ดี ภูตผีปีศาจโรคภัยไข้เจ็บออกไป หมุนพัดเงินพัดทอง พัดความสุขเข้ามา เป่าพระสังข์ ไล่ภูตผีปีศาจ สิ่งไม่ดีโรคภัยไข้เจ็บไป เป่า ขอพรองค์เทพองค์ธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
โปรดอย่าเร่งทาง รถคันนี้
โปรดประทานสิ่งดีๆ
ขับ ราวถนน
ให้แก่ลูกด้วยเถิด
มาตลอดทาง แต่ท้ายคลิปมาดูกันว่าใคร รถคันนี้ ขับ ราวถนน มาตลอดทาง แต่ท้าย ระวังสัตว์เลี้ยงให้ดีนะคะ รถคันนี้
สาธุ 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 สันติ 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 สาธุ